สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้ท่านกำลังรับชมรายการสมัชชาประเทศไทยค่ะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมนะคะสุวรรณภูมิค่ะแล้วก็ออกอากาศทางวิทยุด้วย FM 92.25 นะคะออกอากาศทุกวันศุกร์ในวันนี้ดิฉันดร.ณัฐฐาวินิตนัยภาคเป็นพิธีกรนะคะและเรามีพิธีกรร่วมอีกท่านหนึ่งก็คือ ดร.จุฑามาศแก้วพิจิตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ อาจารย์คะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดีคะ
วันนี้ถ้าเกิดจะให้ทันสมัยจริงๆนะคะเราต้องมาคุยกันในเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็สังคมประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นประเด็นนี้ก็คงจะเป็นใครอื่นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.จุรีวิจิตรวาทการนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านเป็นอดีตอธิการบดีของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะท่านเป็นประธานศูนย์สาธารณประโยชน์และประชาสังคมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะแล้วเป็นที่สงสัยกันเหมือนกันนะคะว่า สังคมประชาธิปไตยกับความโปร่งใสเนี่ยค่ะมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไงคะจำเป็นไหมคะว่าโปร่งใสแล้วจึงจะเป็นประชาธิปไตยหรือว่าสังคมประชาธิปไตยต้องโปร่งใสอะค่ะ
เรียนคิดว่ามันเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะสังคมประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
มีเงื่อนไขหลายอย่างที่ทำให้ทุกอย่างต้องโปร่งใสทางการบริหารจัดการในต่างๆนะคะทีนี้ความโปร่งใส ก็จะทำให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นทั้งสองส่วนเนี่ยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ แล้วความโปร่งใสเนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงยังไงคะมันหมายถึงซื่อสัตย์หรือมันหมายถึงว่ามองเห็นได้เหมือนเรามองเข้าไปในโหลปลาทองอะไรอย่างนี้มันเป็นยังไงคะ
ความโปร่งใสคือว่าไม่มีอะไรที่มันแอบซ่อนเร้นจริงๆก็ ตัวอย่างที่ใช้เกี่ยวกับโหลปลาทองก็คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
คล้ายๆว่าแสงสว่างส่องลงมาทำให้เราสามารถจะเห็นอะไรได้หลายอย่าง
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยโปร่งใสในที่นี้เราหมายถึงว่ากระบวนการบริหารจัดการของภาครัฐนั้นมีความโปร่งใส
ค่ะ
ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบได้ในยุคนี้สมัยนี้เราก็จะพูดถึงว่า ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นที่รับรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะคะประชาชนมีส่วนร่วมไหมในการที่จะเข้าใจสอบถามนะคะไม่ว่านโยบายสาธารณะหรือว่าการจัดสรรงบประมาณหรืออะไรต่างๆนะคะตรงนี้คือรัฐ จะไม่ปิดบัง
อืม
ข้อมูลนะคะให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบนี่ก็มันก็สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยว่าด้วยเรื่องการมีส่วนร่วม
ค่ะ
ของประชาชนนะคะ
แล้วสำหรับประเทศไทยสังคมไทยของเราเนี่ยค่ะมีความโปร่งใสระดับไหนคะ
สังคมไทยเราเน้นคิดว่าเรามาจากพื้นฐานที่ไม่ได้เน้นเรื่องความโปร่งใสในอดีต
อืม
ใช่ไหมคะเพราะสังคมไทยนี่วิวัฒน์มาจากโครงสร้างระบบที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นหลัก นะคะในว่าด้วยเรื่องของระบบอุปถัมภ์
ค่ะ
อุปถัมภ์ก็คือมีความผูกพันระหว่างผู้อุปถัมภ์กับผู้รับอุปถัมภ์ความสัมพันธ์ในลักษณะนั้นมันไม่เกี่ยวกับคนอื่น ไม่ใช่เรื่องสาธารณะเพราะฉะนั้นพื้นฐานของการที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวมักจะสวนทางกับความโปร่งใส
อืม ค่ะ
อ๋อ
นะคะ
ถ้าอย่างนี้แปลว่าเราต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยของเราเหรอคะถึงจะไปเข้ากับความโปร่งใส
อืม
คงไม่ได้เปลี่ยนวัฒนธรรมไทยทั้งหมดแต่ในมิติของเรื่องของระบบอุปถัมภ์มันจะสวนทางกับระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้ว
ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยคงต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนให้น้อยลงต้องปรับให้น้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าเราละทิ้งส่วนดีของวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
นะคะในส่วนของคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยมีมากมายอย่างเช่นความเอื้ออาทรต่อกัน
ค่ะ
นะคะความที่เราเอาใจใส่
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นนะคะความเป็นมนุษย์นิยม
อืม
ของสังคมไทยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องคงไว้
ค่ะ
ไม่ได้น่ารังเกียจเลยนะคะแต่
ค่ะ
ว่าในการบริหารจัดการ ควรจะต้องเปิดกว้าง ให้โอกาสเท่าเทียมกันโปร่งใสหมายถึงว่าสมมุติเราจะเปิดรับสมัครนะคะเกณฑ์กติกาต้องชัดเจน
ใช่
คนทุกคนจะต้องมีสิทธิ์เข้ามา
ค่ะ
สมัครได้พร้อมกันแล้วก็เอา คะแนนเป็นตัวตั้งเอาคุณสมบัตินะคะความสามารถเป็นตัวตั้ง
อืม
ไม่ใช่มีการฝากคนนู้นคนนี้คนมีเส้นฝากคนได้อย่าง
ค่ะ
อืม
นั้นมันไม่โปร่งใสแน่นอน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เมื่อสักครู่นะคะอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะ
ค่ะ
อยากจะเรียนถามว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยค่ะมันช่วยทำให้ความโปร่งใสเนี่ย ดีคือชัดเจนขึ้นหรือว่าระดับความโปร่งใสมากน้อยดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
การมีส่วนร่วมก็คงจะทำให้ระดับความโปร่งใสมากขึ้นเพราะประชาชนมีสิทธิ์สมมติว่าเรียกร้อง
ค่ะ
ใช่ไหมคะเรียกร้องที่จะรับทราบถึงการตัดสินใจสมมติกับนโยบายสาธารณะที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยความโปร่งใสหมายถึงว่าประชาชนมีสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ อืม
มีส่วนร่วมในการที่จะอยากทราบว่าทำไมถึงได้ กำหนดนโยบายในลักษณะนี้เหตุผลคืออะไร นะคะถ้าผู้ที่มีอำนาจในการกำหนดนโยบาย ตามหลักประชาธิปไตยก็คือว่ามีการให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบถึงเหตุผล
อ่าค่ะ
นี่คือความโปร่งใสแต่แน่นอนที่สุดไม่ได้แปลว่าประชาชนมีส่วนร่วมแล้ว
อืม
การตัดสินใจต้องไปขึ้นอยู่กับประชาชนตลอดไม่ใช่ครับ
อื
ก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ
เป็นไปไม่ได้ผู้มีอำนาจจะมีข้อมูลมากกว่าแต่ว่าก็มีหน้าที่ที่จะต้องอธิบาย
ม ค่ะ ค่ะ
นะคะการที่ไปทำกันเองทุกเรื่องทุกอย่างโดยไม่ให้ประชาชนรับรู้รับทราบอันนั้นคือสวนทางและขัดกับหลักของความโปร่งใส
อืม
อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะเกี่ยวกับบทบาทของศูนย์สาธารณประโยชน์และประชาสังคมที่นิด้าเนี่ยค่ะว่ามีบทบาทอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ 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 ค่ะพอดีศูนย์สาธารณประโยชน์และประชาสังคมตอนที่ก่อตั้งเนี่ยวัตถุประสงค์หลักคือพยายามจะเสริมความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมนะคะภาคประชาสังคมเพราะว่าสถาบันการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นส่งเสริมความแข็งแกร่งของภาครัฐแล้วก็ภาคธุรกิจเอกชน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่ามันมีภาคประชาสังคมที่ถูกมองข้ามละเลยเยอะนะคะภาคประชาสังคม
ค่ะ
ยิ่งนับวันก็มีบทบาทมากขึ้น
อืม
ในการพัฒนาในการทำงานในต่างๆเป็นส่วนที่จะถ่วงดุลอำนาจของภาครัฐและภาคธุรกิจเอกชนเพราะฉะนั้นเราก่อตั้งโดยหวังที่จะให้ความสำคัญกับภาคส่วนนี้โดยใช้องค์ความรู้เป็นตัวนำนะคะเพราะสังคมไทยเราไม่ได้รับรู้รับทราบเลยว่า
ค่ะ
ภาคประชาสังคมทำอะไรกันเรามีแต่ฟัง นะคะข่าวลือบ้างอะไรบ้างบางทีก็ไม่ชอบโดยมีอคติมีอะไรต่างๆทีนี้ภาคประชาสังคมมีความแตกต่างหลากหลายอันนี้คืองานวิชาการค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ค่ะอยากจะถามก่อนที่จะไปประเด็นอื่นนิดนึงว่าคำว่าประชาสังคมเนี่ยจริงๆแล้วหมายถึงอะไรคะ
อืม
ประชาสังคมถ้าตามหลักวิชาจริงๆนะคะหมายความว่าเป็น กลุ่มบุคคลที่รวมกลุ่มกันหรือว่าองค์กรที่ตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะคะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ถูกก่อตั้งโดยภาครัฐ
ค่ะ
และไม่ใช่เป็นธุรกิจเอกชน
อืม
เขาบอก between state and market
ก็อะไรอื่นๆทั้งหมดที่ไม่ใช่รัฐแล้วก็เอกชนที่หวังกำไร
นะคะ เอินทั้งหมดที่ไม่ใช่รัฐและไม่ใช่ธุรกิจเอกชนไม่ได้ถูกก่อตั้งแต่มันก็จะมีคุณสมบัติมีลักษณะพิเศษของเขาอีกหลายอย่างเช่นประชาชนรวมกลุ่มกันอยากทำอะไร
ค่ะ อืม
ลุกขึ้นมาทำกันเองนะคะแต่ก็ไม่ใช่ครอบครัวด้วย
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ครอบครัวด้วยค่ะ
ไม่ใช่ครอบครัวด้วยถ้าครอบครัวตั้งมูลนิธิตั้งอะไรนั่นเป็นเรื่องของครอบครัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าระหว่างรัฐเอกชนและครอบครัวคือ คนกี่คนมารวมกลุ่มกันทำอะไรด้วยกัน
ค่ะ
นะคะโดยมีจิตอาสาและมีความห่วงใยว่าสนใจเรื่องบางอย่างที่จะเกี่ยวข้องกับสาธารณะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวเราทำเพื่อครอบครัวเราเอง
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่อง private นะคะแต่นี่หมายถึงว่าเพื่อส่วนรวมเพื่อสาธารณะเพื่อคนหลายคนที่อยู่ร่วมกันทีนี้ตรงนี้คือส่วนใหญ่ก็เป็นองค์กรที่ไม่ได้หวังกำไร
ค่ะ
นะคะไม่ได้หวังกำไรไม่เหมือนภาคธุรกิจเอกชนที่เป้าหมายวัตถุประสงค์เขาชัดเจน
ชัดเจน
ว่าเขาจะทำกำไรอันนี้ไม่ใช่แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องหาทุน
อ่าค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
ไม่งั้นคงจะดำเนินการไม่ได้นะคะ
มันก็ดำเนินการไม่ได้เพราะฉะนั้นจะมีการระดมทุนบ้างมีทำอะไรบ้างอย่างดูเราเห็นตัวอย่างของต่างประเทศอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาพวก
อืม
non-profit organization องค์กรที่ไม่หวังกำไรทั้งหลายเขาก็ ทำงานระดมทุน
ค่ะ
นะคะอย่างพิพิธภัณฑ์ก็มี museum shop
ค่ะ
นะคะร้านขายของพิพิธภัณฑ์ที่ขายของ บางแห่งทำเก่งเชียวนะคะเอารายได้เข้ามาช่วยองค์กรให้อยู่รอดได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่
นะคะ
เอารายได้ไม่เอากำไรนี่ไปแบ่งกันในหมู่สมาชิกอันนั้นไม่ได้ค่ะ
ไม่มีการแบ่งกันในสมาชิกไม่ใช่เข้ากระเป๋าของใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผิดกับองค์กรภาคธุรกิจเอกชนนั้นเขาปันไปให้กับผู้ถือหุ้นกับเจ้าของใช่ไหมคะอันนี้เป็นว่าเพื่อทำงานต่อเพื่อความอยู่รอดนะคะทีนี้นอกจากนี้แล้วเขาก็มีมิติทางสังคม จะมีอะไรกลับคืนมาให้สังคมนะคะรวมทั้งมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่ามีอาสาสมัครช่วยทำงาน
อืม
ค่ะ
นะคะอันนี้เราจะไม่เห็นในภาครัฐ
ใช่ค่ะ
เราก็จะไม่เห็นในภาคธุรกิจเอกชน
แต่ว่า
นะคะ
อืม
อาสาสมัครเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งข
เป็นส่วนหนึ่ง
องประชาสังคมจริงๆแล้วองค์กรที่เป็นประชาสังคมนี้ก็สามารถที่จะไปจ้างลูกจ้างก็ได้ด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นอาสาสมัคร 100%
อ๋อแน่นอนแน่นอน ไม่จำเป็นเลยเพียงแต่ว่ามีลักษณะพิเศษที่ว่ามี กลุ่ม อาสาสมัครมาช่วยไม่มากก็น้อยในแต่ละองค์กร
อ๋อค่ะ
นะคะอาจจะบางองค์กรอาจจะจ้างคนส่วนใหญ่แต่อาสาสมัครแค่บอร์ด
อืมค่ะ
นะคะแค่กรรมการบริหารแค่นั้นเอง
อ่า
กรรมการที่ช่วยกำหนดนโยบายช่วยอะไรต่ออะไรเพราะคนที่เป็นระดับกรรมการจะมีความพร้อมแล้วมีอาชีพของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะก็มาเสริมแต่ว่าคนที่ทำงานจริงๆต้องเป็นมืออาชีพด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนเจ้าหน้าที่ในภาครัฐหรือภาคธุรกิจเอกชน
อืมค่ะ ค่ะ เพราะบางทีมีความเข้าใจผิดคล้ายๆกับว่าจะต้องเป็นอาสาสมัครหมดซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้การดำเนินงานไม่มีประสิทธิภาพก็ได้เพราะว่าทุกคนก็ใหม่หมดแล้วก็อาจจะทำไม่ค่อยจะเป็น
ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะในประเทศที่กำลังพัฒนาหลายแห่งอย่างประเทศไทยเนี่ยเรามาจากพื้นฐานที่คนมีฐานะดีในสังคมไปทำงานทางด้านสังคมแล้วก็ไปในเชิงอาสาสมัครไอ้รูป